ลิซ่า BLACKPINK ปลุกกระแสซอฟต์พาวเวอร์นุ่งผ้าซิ่นเที่ยวอยุธยางานนี้แฟนๆแห่ตามรอย พร้อมอุดหนุนร้านของนางเอกดังคนนี้ทำเอาแฟนคลับแห่กรี๊ดสนั่นไปทั้งโลกโซเชียล เมื่อลิซ่า BLACKPINK หรือลลิสามโนบาล ไอดอลเกาหลีสัญชาติไทยที่โด่งดังไกลเป็นศิลปินระดับโลก ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่น อยุธยา โดยหลังจากจบคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink Bangkok Encore เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาหลายคนคงได้เห็นโมเมนต์ของลิซ่าตามสถานที่ต่างๆ ในประเทศไทยจนกลายเป็นไวรัลทั่วโลกออนไลน์เลยทีเดียว ลิซ่าปลุกกระแสซอฟต์พาวเวอร์ ภาพล่าสุดเธอได้สวมใส่ชุดไทยโดยนุ่งผ้าถุงลายไทยสีน้ำเงินและเสื้อสีขาวแบบไทย ไปเที่ยวในทริปทำบุญที่อุทยานประวัติศาสตร์อยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยากับแก๊งเพื่อนๆ โดยหนึ่งในนั้นมีนางเอกสาวคนดังอย่าง เดียนาฟลีโป ซึ่งเป็นพี่สาวคนสนิทของลิซ่าร่วมทริปด้วย ซึ่งหากใครจะตามรอยชุดสวยๆของลิซ่าก็ไม่ต้องหากันนานเพราะผ้าซิ่นสุดสวยที่เจ้าตัวใส่นั้น เรียกว่าผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมคราม เป็นงานหัตถกรรมผ้าทอมือที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุดรธานี และเป็นหนึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งมาจากร้านที่ชื่อว่า ชานเรือนของคุณแม่เดียน่านั่นเอง งานนี้บรรดาบลิงทั้งหลายต่างกรี๊ดกันสนั่นแห่คอมเมนต์ชื่นชมความงามและแซวกันหนักว่า อยุธยาแตกแน่นอนยังมีบลิงจากทั่วโลกที่เตรียมมาตามรอยสาวลิซ่ากันรัวๆเรียกว่ากระตุ้นกระแส ซอฟต์พาวเวอร์แบบไม่ต้องมีการโปรโมทมากมายเลยก็ว่าได้